นะ เอามันแห้ง
ทีมันรู้ว่ามันติดเบ็ดมันลอยเข้ามาเลยมันย้อน
อยู่ก็อยู่บ่อยู่ก็ให้มันซีกไปเลย เบ็ดเอาคันอ้อนดอกมันบ่ท่านดอก ปากมันนะ
มูอยู่น้องคนลุ่มอะไรนะเรื่องคือไปสาวคือ
นี่เด้อให้ได้ดึงปลาก็มาเอาขนมนี่เด้อ
หางแดงอีกแล้ว
รางวัลนะ รางวัลให้คลิปอ่ะ
โอ้เอาไปขายร้านทอง
โอ้ เทียนทอง
ไก่เขาไปได้เดือนก็กินนี้นะ ได้เดือนลง
มันจ้ะ
เดือนนี้ยัง
ปลาเนี่ย
มาเอาขนมหนึ่งอัน
เอามารางวัล
รางวัล
รางวัลมาแจ้งพร้อมดิ
แจ้ง
แจ้งของ
เห็นเนาะ
ผมอ่านฝ่ายติดวะเนี่ย
คนอื่นใส่ไปเท่าไรนี่นะ
เออ
จงไม่เข้าใจนะ ไปบอกแล้วไปฟ้องกำนันแล้ว เอาไปใส่ไม่ฟ้องกำนันนะกำนันมาแล้วนะนะ
ฮอตไทยยกยกกำนันมาออกกำลังกันอย่างบุปากเลยเนาะยังกลมหน้านี่สู้สู้สู้ไปหุ่นเลยหัว
นี่บอกให้เห่าใส่อะ เออใส่อย่างนี้แล้ว
จกเบ็ดยกยอก็ยังโดนบ้านเลยเบ้ยเป็นตัวอย่างกันดิ
อยู่
ข้างขูดช้อนเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
เอา
พุ่นอย่างบลอยขึ้นเลย ดุ้งเลยพุ่นเหมือนที่ต้องกิ้งนี่ก็คือว่ากินแล้วนะ
เหมือนตัวนั้น
โอ้
ไก่ลุยสักหัวก็จบแล้ว
เดี๋ยวเราสักหัวนึง
กระหล่ำไม่ดีกระหล่ำ
อีลุยายามา